สวัสดีค่ะ วันนี้มนจะพาพี่น้องมากินก๋วยจั๊บนะคะ พี่น้อง ก๋วยจั๊บชามใหญ่ๆ เลยนะคะ พี่น้อง ซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเอง มีไข่ด้วยนะคะ พี่น้อง ไข่ก็ต้มเพิ่มอีกนะคะ พี่น้อง เลือดชิ้นใหญ่ๆ เลยนะคะ ก่อนจะกินก็มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ มาค่ะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานด้วยกันนะคะ นี่ชามใหญ่ๆ เลยนะคะ จืดไหม ไม่จืดหรอ เครื่องแน่นๆ เลยนะคะพี่น้อง อร่อยดีนะคะพี่น้อง เขาปรุงมาพอดีเลย ไม่ต้องเพิ่มอะไรนะคะพี่น้อง มาเพิ่มไข่เฉยๆ ชามใหญ่มากนะคะพี่น้อง กี่บาทนั้นเนี่ย ถุงละ 40 เนาะ อ๋อ ชุดละ 45 บาทนะคะพี่น้อง ได้เยอะมาก ชามใหญ่มาก อร่อยดีนะคะพี่น้อง ซดน้ำร้อนๆ สุดยอดมากนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง ไข่ต้ม เลือดชิ้นใหญ่ๆ นะคะ มนมาเพิ่มไข่ต้มแล้วก็เพิ่มต้นหอมผักชีนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะพี่น้อง 45 ได้เยอะมากนะคะพี่น้อง อากาศหนาว หนาวนิดหน่อยนะพี่น้อง ช่วงเช้า ไม่ค่อยหวานมากนะพี่น้อง กำลังอร่อยเลย มีตับด้วยนะคะพี่น้อง ร้านนี้เขาให้เครื่องเยอะมากนะคะพี่น้อง เราลืมซื้ออันนั้นมา ว่าจะทำก๋วยเตี๋ยวไก่ มะระ ลืมซื้อมะระมา
ซื้อมะพร้าวด้วย
นานๆทีไปตลาดก็ของจะเยอะนะคะพี่น้อง ก็จะลืม ถ้าไม่จดไปเดี๋ยวก็ลืมนู่นลืมนี่ ตอนยังไม่ทำ YouTube มนเคยไปกิน ตรงวัดหลวงพ่อโตนะคะพี่น้อง ร้านนั่นก็อร่อยดี แต่ไม่ได้ไปนานแล้ว อากาศดีมากนะคะพี่น้อง อร่อยมากนะคะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้มนขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ